สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับสำหรับไวยากรณ์ part ที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง นะครับผมขอเสนอไวยากรณ์ที่ว่าด้วยนามนะครับผมตามด้วย 대신 มันหมายความว่าแทนนะครับผมแทนนามตัวนี้นะครับผมก็คือเหมือนเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะชื่อบทอะก็คืออะไรนะ떡국 대신 밥ไม่ใช่สิ 밥 대신 떡국을 먹어요 ก็คือกินกินต๊อกกุกแทนข้าวนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็คือแทนประมาณนี้แต่เรามาดูตัวอย่างเราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แทนตัวนี้เลย ก็คืออคุณ A นะครับผมสำหรับตัวอย่างนะคุณ A เขาบอกว่า설날에 먹는 특별한 อ่ะ 특별한นะครับผมณเวลาตอนช่วงอะตอนช่วงปีใหม่เนี่ย 먹는ที่กินอะไรที่กิน 특별한เป็นพิเศษ 음식อาหารเป็นพิเศษอะที่กินก็คือช่วงปีใหม่เนี่ยอาหารที่กินเป็นพิเศษเนี่ยมีไหม คุณบีก็ตอบ 네 โอเคมีค่ะ 설날에는ไอตอนปีใหม่เนี่ยนะ 밥 대신แทนข้าว 떡국을 먹어요 ก็คือเรากินต๊อกกุกแทนข้าวโอเคพอจะเข้าใจหรือยังครับอันนี้ไวยากรณ์ของเรานะครับผม 대신แทนข้าวก็คือแทนนามที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับผมแล้วทำอะไรแทนก็เอามาต่อก็พูดต่อได้เลยโอเคครับผมเรามาดูประโยคตัวอย่างข้างล่างนะครับผม 제가 아파서 อะไรเนี่ยเช 제가อ๋อฉันอืมฉัน 제가 아파서ป่วยอะนะก็เลย 친구가เพื่อนเนี่ยนะเอ่อชอฉัน 대신แทนฉันอะไรแทนฉัน 운전을 했어요ก็เลยแบบขับรถแทนฉันนั่นเองนะครับผมก็คืออันนี้เป็นผ่านรูปอดีตนะครับผมแสดงว่ามันผ่านมาแล้วก็คือฉันป่วยนะแล้วเพื่อนก็เลยขับรถมาแทนฉันเลยแบบเพื่อนก็เลยขับเป็นคนขับรถแทนฉันโอเคประมาณนี้นะครับเอ่อประโยคต่อมานะครับผม ชาอ่ะไม่ใช่ชา <laughs> 시간이 없어서ไม่มีเวลานะก็เลย 밥 대신 우유만 한 잔 마셨어요ก็คืออ่ะไม่มีเวลาเลยอะนะก็เลยก็เลยทำไมอ่ะอันนี้ก็เลยก็เลยทำไมดื่มนะครับมาจากคำว่ามาชิดาดื่มนมแค่หนึ่งถ้วยแทนข้าวเออประมาณนี้นะครับผมก็จบไปแล้วเนาะเดี๋ยวรอดูเอ่อ อี พี หน้านะครับ